ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้ทุกคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่าพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศอ่าอยู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ แถวอ่า จังหวัดนนทบุรีพี่น้องแถวบางบัวทองเด้อพี่น้องเด้อ รับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับมื้อนี้ครับพี่น้อง บรรยากาศดีหลาย เดี๋ยวอาจจะถ่าย อ่า ภาพโดยรวมให้พี่น้อง ถ่ายคลิปโดยรวมพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันครับกับบรรยากาศดีๆครับมื้อนี้อากาศเย็นร่มเย็นสบายดีครับมื้อนี้ ไปชมกันเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับ หม่องนี้ก็จะเป็นหม่องเดินหญ้า <coughs> ให้ให้งัว ลามงัวมั่งซ่อม <laughs> นี่งัวหน่อยตัวหนึ่งกำลังกินหญ้าอยู่พี่น้อง เห็นปะ นี่ กำลังกินหญ้า บรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ แต่สิถ่ายบรรยากาศโดยรวมพี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่ครับ บรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาคอกงัว บรรยากาศดีพี่น้องมื้อนี้เย็นสบาย นี่ครับ อยู่แถวจังหวัด นนทบุรีเด้อพี่น้องเด้อแถวบางบัวทองครับพี่น้อง บรรยากาศ นี่ครับ ข้าวกำลังเขียวขจีเลยพี่น้อง โอ้ ข้าวงามครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดี ข้าวเขียวขจีงามเลยพี่น้อง โอ้บักหลายหนึ่งเลยนะ บ่แม่นน้อยๆเลยพี่น้อง ซูมจักหน่อยเนาะ พู้นน่ะ อยู่ติดกับโรงงานครับหม้องนี้เป็นโรงงาน งามหลาย โอ้นั่นเป็นสระน้ำครับพี่น้องบ่อปลาพี่น้องบ่อปลาปลาหลายคัก ยุบยาบยุบยาบเลย บ่อปลาน้ำจุลินทรีย์ครับเพราะว่า ได้กินจุลินทรีย์นะพี่น้องน้ำมันก็สีดำแน่จักหน่อย ปลาก็หลายพร้อมพี่น้อง ให้ภาพบรรยายไปเลยพี่น้อง <coughs> บรรยากาศดีแฮง ธรรมชาติดี นี่ครับเอาฝุ่นมาเอาขี้งัวมาตากเป็น เห็ดฝุ่น มันจะใส่ข้าวคือจั่งใดบ่พี่น้องผสมกับเฟียง บรรยากาศดีพี่น้อง เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ <laughs> บรรยากาศดีตัว ครับสำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเริ่มกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe อาวทิดหล่า JB Channel นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ครับพี่น้องสวัสดีครับ